วันนี้เราพาทุกท่านมาพบกับเมืองด่านหน้าที่นักท่องเที่ยวต้องแวะจับจ่ายซื้ออาหารอร่อยหลากหลายของชุมชนก่อนเข้าสู่สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี
ที่นี่คือแหล่งรวมอาหารสะอาด รสชาติอร่อยของเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นจ้า
ก่อนจะมีนักท่องเที่ยวคึกคักเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นเขามีการพัฒนางานด้านสุขาภิบาลอาหารอย่างไรกันนะ
จากปัญหาของผู้บริโภคนะคะก็มีการร้องเรียนเข้ามาในส่วนงานของเทศบาลอย่างต่อเนื่อง จนเราเกิดความคิดว่าเราต้องมีโครงการขึ้นมาเพื่อจัดการเรื่องอาหารสะอาดและปลอดภัยกับผู้บริโภคของสาม setting คือร้านอาหารตลาดริมบาทวิถี ทางเทศบาลมีนโยบายในเรื่องการจัดการให้เก็บข้อมูลเอกสารและก็ในระบบออนไลน์กับแม่ค้าในตลาดนะคะเพื่อดำเนินการในการจัดอบรมร้านค้าในเขตพื้นที่เทศบาลทั้ง สิบเก้า ชุมชน เพื่อให้ได้รู้หลักในเรื่องของการจัดร้านอย่างถูกสุขลักษณะตามหลักมาตรฐานที่ทางกฎหมายได้กำหนดไว้ เพื่อยกระดับมาตรฐานอาหารสะอาดปลอดภัยเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนและนักท่องเที่ยว เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นของเราค่ะ
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าอาหารที่ท่าเรือพระแท่นสะอาดปลอดภัย เทศบาลได้จัดอบรมผู้ประกอบการผู้สัมผัสอาหารตามที่กฎหมายกำหนด และมีการเฝ้าระวังตรวจประเมินสถานประกอบกิจการที่รับอนุญาตทุกแห่ง ทั้งทางด้านกายภาพและชีวภาพ เช่น ตรวจตัวอย่างอาหาร ภาชนะ มือผู้สัมผัสอาหาร และจัดทำรายงานสถานการณ์ความปลอดภัยด้านอาหาร พร้อมทั้งเผยแพร่เป็นประจำอยู่ทุกปีค่ะ
ที่นี่มีการยกระดับด้านสุขาภิบาลอาหารอย่างเข้มข้น จนผ่านเกณฑ์มาตรฐานจากกรมอนามัยและกฎหมายที่กำหนดเกินกว่าร้อยละเก้าสิบ ทำให้อัตราการป่วยจากโรคอุจจาระร่วง และอาหารเป็นพิษลดลง ประชาชนผู้บริโภคและนักท่องเที่ยวได้รับบริการที่ดี ด้วยอาหารสะอาด รสชาติอร่อย ปลอดภัย และได้มาตรฐานครับ
เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นผ่านการรับรองคุณภาพระบบบริการอนามัยสิ่งแวดล้อมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับเกียรติบัตร ห้า ระบบงานโดดเด่นเรื่องการจัดการข้อร้องเรียนในพื้นที่นำสู่การยกระดับการจัดการด้านสุขาภิบาลอาหารสมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวอาหารปลอดภัยคนอยู่ดีชีวีมีสุข